ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เพิ่งจะมาถึงโรงพยาบาล มาทำงานเวลาเดิมเลย แต่ว่า <laughs> รถติดมาก ก็เลยวันนี้ได้เอารถมาจอด ข้างหลังโรงพยาบาล แล้วเดินไกลมากกว่าจะได้ เข้าไปข้างในโรงพยาบาล แล้วก็ เพื่อจะไปสแกนนิ้ว เป็น EP แรกอะ อาจจะมาแนะนำตัวสมาชิกใน Working Life Vlog ของมิมี่ วันนี้เรามีภารกิจจะไปกิน ชาบู ประจำไตรมาสนี้ ไตรมาสสุดท้ายของปี 65 แล้วเรามาลุ้นกัน เพราะว่าทุกคนจะตรวจ ATK กันตอนก่อนที่จะไปกิน ว่าวันนี้ใครจะได้ไปบ้าง ใครจะไม่ได้ไปบ้าง หรือแผนจะล่มหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ เนื่องจากว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเราไม่สามารถถ่ายได้ เนื่องจากมีคนไข้เดินเข้าเดินออกนะคะ รักษา privacy ของคนไข้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงการทำงานเราก็เลยไม่ได้บันทึกภาพใดๆเลยนะคะ ตอนนี้พักกลางวันแล้ว จะมีการแจก ATK ให้แต่ละคนไปตรวจตอนช่วงพักกลางวันนะคะ เพื่อจะได้ทำใจว่าถ้าไม่มีใคร positive เราก็จะไปกินกันตอนเย็นได้อย่างสบายใจนะคะ แล้วนี่ก็คือ ATK ที่เราจะแจกกันนะคะ เป็นของหน่วยงาน เนื่องจากว่ามีคนเอามาให้ ก็เลย ไม่ต้องซื้อนะคะ ก็ จิ้มกันไปคนละอัน โอเคค่ะ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงของการลุ้นระทึก ก็คนละมุมสองมุม เนื่องจากว่าไม่มีพื้นที่นะคะ ก็หน่วยใกล้ตายของเราคนแรกจะเป็นใคร
ข้างเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันควรจะเป็นฝั่งที่จับไม้อะ ไม่ใช่ฝั่งสำลีอะ
<laughs> อ่ะ แวน เธอเป็นผู้ผ่านการเป็นโควิดมาแล้ว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> เธอต้องไม่2ขีดนะ <laughs> แต่เราจะอยู่ห่างๆกันก่อนเนาะ เพราะว่าอยู่ในช่วงการ invasive นะฮะ ก็คือตรวจแล้วค่อยมาลุ้นกันว่าผลจะเป็นยังไง
ก็คือแหย่ให้ดูเลยพี่
ใช่ ไม่ต้องแหย่ให้ฉันดู <laughs> ทุกคนตรวจ ATK เป็น ส่วนหน่องพลอยก็จะเป็นผู้ที่จะตรวจเช่นกัน
โอ้โหกล้ามนี่แบบ
ใหญ่มาก
จมูกบานละหนึ่ง
เอาซับไม่กล้าใส่เลยครับ
ตอนนี้3คน 3คนเขาจะตรวจกันก่อน บุคคลรอดคนแรกนะคะ
ฉันคือคนรอดทุกซีซั่น
น้อง ไปค่ะ
ยังรอดนะครับ
ยังรอดนะคะ
รอดค่ะ
ยังเป็นคนรอดนะคะ ตรวจ ATK ค่ะ ตรวจ ATK
กินก่อนได้ไหมหิวเป็นลมเนี่ย ถ้าสมมติว่าตรวจไปแล้วก็ของกินไม่กินข้าวอีกต้องไปนั่งรอข้างหน้าเลยนะ
อิมมี่เป็นผู้รอดค่ะ
เมื่อวานเสาร์ตรวจแล้ว
พี่จ๋า น้องฝ้ายมาส่งผล ATK ค่ะ น้องอุ้มมาส่งผล ATK ค่ะ
ขีดเดียวนะ จ้า รอดจ้า
พี่เปา 4 โมงเย็นแล้วค่ะทุกคน ก็คือตอนนี้ก็เป็นถึงเวลาเลิกงานแล้วนะคะ เราก็เนื่องจากว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ เราจะไม่ใส่ชุดทำงานนะคะ ไปในพื้นที่ที่ไม่ใช่ใกล้ๆเคียงโรงพยาบาลหรือในโรงพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะไปกินข้าวกัน ปาร์ตี้ชาบูของเราวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนก็เลยต้องมีหน้าที่ในการเตรียมชุดมาแล้วก็เปลี่ยนชุดนะคะ ที่จะไม่แสดงตนว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ตอนนี้ทุกคนก็ ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน โอเค เดี๋ยวจะเข้ามาสู่โหมดสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะมาครบ จริงๆแล้วคืออิมแค่อยากจะสัมภาษณ์ว่าคิดยังไงเฉยๆกับแนวคิดนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันแต่ละคนว่าเข้าใจว่าการมากินวันนี้เพื่ออะไร พี่จะถามใหม่ว่าใหม่คิดว่าเหตุผลอะไรที่พี่ให้มากินชาบูทุก quarter
เพื่อให้เรามีแรงในการทำงานต่อไปจ้า
โอเค อ่ะ ป๊อป
เราจะได้มีแรงในการทำงานไงคะ
ว้าว งานใช้แรงอะ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวถามฝ้าย เนื่องจากว่าฝ้ายเป็นเด็กใหม่นะคะ
เพราะว่าอยากจะนั่งคุยกันสบายๆค่ะ
เฮ้ยเขาตอบดีนะ <laughs> แวนตอบคำถามพี่หน่อย เพราะแวนเป็นคนใหม่
เพราะว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับครับ แล้วก็แบบเป็นงานพบปะสังสรรค์
อ๋อ
ให้แบบให้พบกันทุกคนอะไรเงี้ยในทีม
โอเค เห็นไหมเขาตอบแบบเขาตอบดี
หนูกับป๊อปมันคือร่างเดียวกันไงก็เลยตอบเหมือนกัน
พี่เปาหนูถามพี่เปาหน่อยพี่เปาคิดว่าอะไรคือเหตุผลที่หนูให้มากินชาบูหรือกินข้าวกันทุก quarter
โอ้งานหยาบแล้วนะ
เอ้ยไม่ไงอย่าเอาความรู้สึกของพี่เลยพี่คิดว่าเพราะอะไร
ก็เหมือนว่าผ่อนคลายคลายเครียดกระชับความสัมพันธ์
เออ
ประมาณนั้นแหละ
โอเค พี่จ๋าคิดว่าเพราะเหตุผลอะไรหนูถึงให้มากินข้าวกันทุก quarter
เพื่อความรักสามัคคี
เขาตอบดีจังเลยค่ะ ได้หมด น้องเมย์คะ น้องเมย์คิดว่าเหตุผลอะไรที่พี่ให้กินชาบูหรือกินข้าวทุก quarter คะ อะไรนะ จะได้มาคุยกัน จะได้มาคุยกัน <laughs> จะมาตบตีกันหรือเปล่า
ว่าไงรู้ป่ะ จ่ายตังค์ทุกเดือนผมได้กิน
พลอยคิดว่าเหตุผลอะไร
แต่ได้คุยกัน
ได้คุยกัน
คุยที่แบบไม่ต้องคุยงานอ่ะ
<laughs> โอเค อ่ะ เด็กใหม่คนสุดท้าย คิดว่าเหตุผลอะไร
แบบมานั่งคุยกัน ได้พบปะสังสรรค์กัน
เออ โอเค คุณพยาบาลคะ คุณพยาบาลคิดว่าเหตุผลอะไร
เพื่อจะได้ มาคุยกันเยอะขึ้น
โอเค หมอแพลวคิดว่าเพราะเหตุผลอะไรถึงมากินข้าวกันทุก
ค่ะ ค่ะ
quarter
ก็ สานความสัมพันธ์ในภาคค่ะ
โอ้ยในภาคเขามาจากคณะ
แล้วก็
<laughs> เขาเลยเรียกเป็นภาค
หน่วย
<laughs> หน่วยด้วย
ไม่แล้วก็คือเหตุอยากจะกินนั่นแหละกินหลายๆคนมันก็สนุกกว่ากินคนเดียวไม่เหงาไม่เหงา
เออ อืม โอเค <laughs> อ่าหัวหน้ากองว่ายังไงคะ <laughs> อันนี้มาจากอีกที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
คุณหมอว่าเหตุผลอะไรคะ
กระชับมิตรในกองค่ะ
จะไม่ได้ก็
ค่ะก็แบบ การมากินข้าวเนี่ยมันแบบเหมือนทุกคนแบบ วางเขาเรียกว่าวางอะไรคะวางหัวโขนทุกคนแล้วก็แบบมาแบบกินข้าวกันเองคุยสัพเพเหระอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบกันเองขึ้นสนิทมากขึ้นจากการกินข้าว
เออ โอเค เสร็จแล้วค่ะ <laughs> กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปรวมกันนะคะ bye bye ทุกคนกลับบ้านดีๆนะฮะกลับบ้าน bye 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 กลับบ้านดีๆนะจ๊ะกลับบ้านดีๆจ้า ไปที่รถกัน จบไปแล้วนะคะกับการภารกิจในการที่จะไปกินชาบู ไม่ได้กินชาบูกิน ข้าวด้วยกันใน quarter สุดท้ายของปี 65 นี้นะคะ พอขึ้นเดือนตุลาแล้วจะเป็น quarter ที่ 1 ของปี 2566 นะคะคือนี่คือนับตามปีงบประมาณปกติ ซึ่งอิมก็จะมาพูดให้ฟังว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้อิมมี่มีความคิดว่าชวนทุกคนในหน่วยงานไปกินข้าวด้วยกันทุกๆ quarter นะคะ 3 เดือนกินที เหตุผลแรกนะคะ ก็อิมมี่คิดเสมอว่าที่ในหน่วยงานคือจะมีการทำงานของคนหลายๆตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นนักกายภาพบำบัดเฉพาะด้าน พนักงานธุรการ มีผู้ช่วยนักกายภาพบำบัด มีพยาบาลนะคะ แล้วก็จะมีแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูด้วย คือในแต่ละคนนะก็จะมีหัวโขน มีภาระ แล้วก็มีหน้าที่ของตัวเองในการทำงานนะที่แตกต่างกันไป ทำให้เวลาที่เราทำงานในแต่ละคนก็จะมีความเฉพาะของตัวเอง มันก็เลยทำให้เวลาที่เราทำงานร่วมกันเนี่ยทุกคนก็จะเก่งในแต่ละอย่าง แต่พอถึงเวลาที่เรามากินข้าวด้วยกันมันก็เหมือนกับรวมกัน โดยที่เราไม่ได้แยกว่าคนนี้ทำหน้าที่ตำแหน่งอะไร มานั่งกินข้าวรวมกันอะไรเงี้ย มันก็เหมือนเป็นการถอดหัวโขนออก เป็นเพื่อนร่วมงานกัน เวลากินข้าวคือเป็นเพื่อนร่วมงาน สำหรับในเหตุผลที่2นะคะ คืออยากจะให้ทุกคนเหมือนสานสัมพันธ์ ในการทำงานก็ทำงาน ทำหน้าที่ของตัวเองกัน แต่ว่าเวลากินข้าวคือทุกคนเท่ากันหมด กินข้าวร่วมกันนั่งโต๊ะเดียวกันได้ พูดคุยสัพเพเหระที่ไม่ใช่เรื่องงานได้ หรืออาจจะพูดเรื่องงานในมุมของการที่เป็นเพื่อนร่วมงานกัน การกินข้าวด้วยกันเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการ ละลายพฤติกรรม ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นในมุมที่มันไม่ใช่การทำงานซะทั้งหมด บางคนเขาเรียกว่าที่ทำงานคือบ้านหลังที่2 สำหรับอิมตอนนี้ก็คือการทำงานก็เหมือนจะเป็นบ้านหลังที่2อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ทุกคนมีความเป็นครอบครัว มีความเป็นเพื่อนกัน มีความเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันได้ และเหตุผลที่3นะคะ อิมมี่ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่อยากจะให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่สำคัญ คือไม่ใช่หมายความว่าเราทำงานตรงนี้ เราไม่ได้มีตำแหน่งสูง ก็คือทำงานไปวันๆอะไรเงี้ย คือไม่อยากให้ได้ฟีลลิ่งแบบนั้นในที่ทำงาน โดยเฉพาะในหน่วยงานของตัวเอง การที่ได้ไปกินข้าวร่วมกันอะไรแบบนี้ มันเป็นลักษณะว่าให้ความสำคัญนะ ทุกคนคือหนึ่งในทีมงานของเราเนี่ยเราชวนทุกคนนะ เราอยากให้ทุกคนไปนะ เพราะว่ากระบวนการในการที่จะนัดหมายเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีภาระหน้าที่ มีภารกิจที่ต้องไปทำหลังเลิกงานอะไรเงี้ย แต่ว่านี่คือเราพยายามให้ทุกคน ว่างพร้อมกัน แล้วไปกินด้วยกัน รอให้ว่างครบทุกคนแล้วไป ก็คือจะไม่มีการทิ้งใครไว้ข้างหลังเลย เพราะทุกคนคือทีมของเรา ก็จะประมาณนี้นะคะ ในเหตุผล มันเป็นความคิดส่วนตัวของอิมคนเดียวเท่าที่ดูจากการสัมภาษณ์ของทุกคน แล้วก็เหมือนทุกคนก็เข้าใจว่ากิจกรรมแบบนี้คือกิจกรรมเพื่ออะไรนะคะ จริงๆมันก็เป็นเงินของพวกเราเนี่ยเก็บเงินหน่วยกันนี่แหละ ก็เลยจ่ายเงินประจำเดือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เอาเงินตรงนี้ไปซื้อขนมมาเติมในสต็อกของในหน่วยงาน ไว้กินกันตอนพักกลางวันอะไรเงี้ย หรือเอามา กินข้าวด้วยกัน ถือว่าวันนี้ก็เป็นการได้พูดได้อธิบายเหตุผลไปแล้วกัน และสุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะสำหรับ EP แรกของ Working Life Vlog ของ Imi นะคะ ก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมฟื้นฟูสมรรถภาพหัวใจด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีถ่ายคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย